อ่าโอเคถูกต้อง รอก่อน มาโอเค
มาแล้ว
ผมว่ามันก็ต้องสตาร์ท
สาม
เนี่ยโอรอแป๊บนึงกำลังมาโออามาแล้วทีนี้โอก็กดอ่านั่นเนี่ย
อ่ามาแล้วปุ๊บ
ตีมาก็กด title ก่อนอ่าโทรโทร ทีนี้ก่อนก่อนที่เราจะถ่ายทอดสดใช่ไหม ก่อนที่โอจะกดเมนนะก็ส่งซิกไปให้เอาว่าเราจะจะถ่ายทอดแล้วนะสมมติว่ามีคนอยู่
อ่ะโทรก่อนโทรก่อน
โทรก่อน
นี่ไง intro ไปแล้วเมื่อกี้
อ่า
แล้วอ่ะ
โทรสมมติว่ามีมีมีคนมีคนอ่ะ
โทรไปนี่ละ
อ่าจะถ่ายทอดแล้ว
โด
โอเค อืม
อ่า
คลิปเลยเหรอแล้วไอ้ตัวไอ้เนี่ยเมนอ่ะ
นี่ค่ะ เมนเมนรอเขานี่ไงเขาอยู่ไหน
เปิดผมก็ทานได้เลยใช่ไหม โอ้ต้องกดทาน
Do you see the spark that I'm setting free? Does the beat take you over?
โอเค แล้ว
You just can't breathe. Do you feel your
อันนี้สมมติว่าเขาพูดจบแล้วโอต้องควบคุมการกด End ด้วย อ่า อาโอก็ต้องไปที่ End เพราะว่าในคน stop share ก็ส่งเข้าไปทีนี้ก็เตรียมเตรียมของคนต่อไป
โอเค อันนี้ก็
ตัดเข้ามาที่เมน
นี่จะถามว่า
เพื่อ เพื่อให้เปิดกรรมการถาม
เข้ามาที่เมนแล้ว
เป็น
มาที่เมนปุ๊บ
นี่ไง
ก็ไม่มา ก็ต้องขึ้นรูปนี้ ก็ไม่มา
อ๋อ ซูมที่ซูม มันจะแฮงตรงที่ซูมเนี่ยนะครับ ซูมมันต้องไม่โหลดอ่ะ
ซูมต้องไม่ลง
ต้อง
คือเมื่อของพี่แทงมาแล้วสองรอบ
เราเปิดเปิดเปิดไปแล้วเนี่ยต้องคาไว้เนี้ยหรือกดเพื่อให้มันอยู่เนี้ยไม่ต้องหลุดลงมา
ไม่ย่อ
อ่าไม่ต้องย่อ อ๋อ ว่าเอาส่งไปเนี่ยไปแล้วเอา
ไหนเนี่ย ไม่ใช่มันของนี่นี่
มี
ไม่ไม่นี่กลับมาอยู่แล้ว ไม่ ไม่เห็นโชว์
นี่โชว์นั้นปะ
แต่มันไม่โชว์ของของ YouTube
กลับไปดู YouTube ยัง
อ๋อ main แล้วเริ่มซูมหรือยัง main แล้วก็วิน
เลือกซูมแล้วตัวนี้ซูมเป็นซูมอยู่
ส่งอยู่แล้ว
ไปลองคลิก
พี่เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปเดี๋ยวพี่เข้าไป ซูมอยู่แล้วซูม meeting
ออกมาแล้วนี่ เมื่อกี้ไม่มาเห็นปะเนี่ยปัญหาคือตรงนี้แหละ
โอเคปุ๊บแล้วก็ทานอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าทานเข้าไปอ่า
เขาว่ามันไม่นี่หรือเปล่าเนี่ยดูซิ งงเองนะ ปุ๊บ ผู้วิจัยนั่งนี่
อ่า
ใช่
คือคลิปของผู้วิจัยเสร็จจะต้องมาเปิดอันนี้
ใช่เพราะฉะนั้นต้องทำสองคนโอ้
โอต้องมีผู้ช่วยเหมือนต้องว่าก่อนที่จะไอ้นี่นะก่อนที่จะ ซึ่งว่า
พออ่ะพอผมปิดโทรปุ๊บ
intro อ่ะปุ๊บเนี่ยพอก่อนที่
พี่จะลองเปิด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโอเรียบเรียงหน่อยเอาใหม่
อืม
ปุ๊บนะ
อ่าเริ่มต้นไม่ได้โอเริ่มต้นเลยสติลเนี่ย
สติล
เออ still อ่ะ
เดี๋ยวนะ
คือ